รีวิวนะฮะ <coughs> Mazda 3 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูตัว sport plus นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยทั้งลำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันนะครับผม คันนี้นะครับ ย้ำนะว่าเป็นรถ เลขไมล์น้อยนะฮะ90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว sport plus นะครับ หลังคาทำจากโรงงานนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเป็นตัวสปอร์ตนะฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับผม นี่ เดี๋ยวเราดูนะฮะภายในนะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว sport plus นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ navi นะครับ บวกฟังก์ชันบลูทูธพวกนี้ได้หมดนะครับผม ภายในหนังแท้โรงงานเดิมๆนะครับ ภายในสะอาดมาก คันนี้เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอ้โหเครื่องยนต์แบบนิ่งๆเลยครับ ย้ำนะฮะ90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์น้อยๆมากเลยคันนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์นะครับ นิ่งๆนะครับผม น้ำยาหล่อเย็นก็ใหม่กริบนะฮะ น็อตไม่มีกระดิกนะครับ ย้ำนะฮะ เดิมทั้งลำคันนี้นะครับผม สภาพนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผม ภาษี 68 ปีหน้านะครับ รถคันนี้สวยมากนะครับผม แล้วก็อย่างนะฮะยางนะครับ ยางใหม่นะครับ ปี 2022 นะครับ ด้วยล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 นิ้วนะครับผมนะ จากโรงงานนะครับผม คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นหลังคาดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่วันนี้ครับผม วันนี้กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ